สวัสดี่อนนี้ก็อยู่กับช่องอ้นสุวรรณพล Channel นะโอเคนะตอนี้เขาสะพาไปเบิ้งวิธีการกตั้งเสาเฮือนแล้วก็ว่าเสาเฮือนนะว่าการที่จะเฮ็ดเฮือนนะเขาจะมีวิธีอย่างเนานะสำหรับคนเราเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งขั้นตอนกันเนาะเดี๋ยวอน้นจะพาให้เบิง้งนะว่ายูอัสนสปปอลาวาเนาะคนเราก็ที่เฮ็ดเฮือนไม้ตั้งเฮือนไม้ตั้งเสาเอกเสาโทนะเป็นอย่างไร มันจะคือกับประเทศไทยหรือโบโอเนาะอยากใหเาพาไปเลยเนาะเพราะว่ามันี่เขาสิไปตั้งเงินไอฮักตั้งเสาเงินไอฮักเนาะเพราะว่ากอยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาสิไปช่วยเนาะไปกันีกันเึง <หา S 1> <ๆ S 2> ซ้อนใส่เอ<ห>าหมวม่ล <หา S 1> ยเฮ็ดพักเขาให้จุดทีเจ้าทาง ใส่น้ำใส่เลเียนใส่ดน้ามนต์แล้วเพียวน้ำมนต์เดี่ตัวนี้มาให้เธอไว้หาด้เิเเมรนี้ากจะาบต้งตั้เงินนั่งเงินำไม่ลนไม่ยเลย้วาาเลยเจ้าเจ้าจงคอยิมกระทงมีหไม้เกายาง ะจะมผ้ทาแกมาสู่่อมลุด่แล้วก็ยู่นี่ก็จะมีกระทงก็ะจะมีซ่อนมีไซ้แล้วก็จะมีประเภทมากไม้บางคนเนาะมัน,นนะะจะเป็นมักกล้วยมักนัดบังมังกรอนต่างๆมที่เป็นสิริมงคลนะเพื่อนก็เอามาประกอบอยู่ในน,หน,หนี้เนาะ ตัจจะวะขวะโตอะระหะโตสมะสัมพุทธะนาโมตัจจะพะขวะโตอะระหะโตสมะสัมพุทธะนาโมตัจจะพะขวะโตอะระหะโตสมะสัมพุทธะสาธุสัคเเกมิจัลุเปกิลิสิขาลัตเตชันตาลิกเวมานิสิเพนัตเถชกามิตาลุ

อาโลกขาพยังามวิันทายาสปัพุสปัสโสนะสัพท่านนอันวาสสบอมาตยกองขังม่วนก็จงโตอาตุกลงมาลมาตาเดไหในเพื่อนแห่งปุนาณะเจติเดนิด้วยปาจจังสดอนวาสมต

อปรากันหนึ่งอก็ยาไดทีงเกิดมิแก่ทานเถรนะอิปรากันหนึ่งอันว่าขอคค้องเสร่างบริโพคออนาใดอันหนึ่งก็ดีขึ้น,นว,ว่าเงินอาค้ามาแก้วแหวนเสือปะอาพ่อนะขอนามผู้ชนะอาหารกก็ยาไดเสียมาไปนวดไปแก่ทานเถรนะอนวาหาผัวนาแก้วเจ็ดประกันขอจงมาตกลงมาใหม่อาวงพูมา ตกและตกแลี้ยวเป็นลัษณ์เสีต้นชิบไม้สาเล็ดจากปลาไม้ขอมมะเมืองวันนั้นนั่นก็มีด้วยปากการฉันใดอันว่าหาผลแก้วเจ็ดประการคือวันแก้วปฐมลาศเดือมาเลือตาแก้วพีลาน้ามาพุ่งพุ่งแก้วประพาน นี่แสงเือนเอาแก้วมานี่พรตุกล้ตุกละตุกละแก้วทวมีามาแก้ววาีลัโอ้ตกลงมาแล้วโอ้ตกลงมาแล้วเก็บเก็บเก็บอดเือลายอมเฮ้ยตกลงมาแล้วตกลงมาละโอ้โอ้ตกลงมาละ โอตกลงมาพอทั้งอายะให้พุทธานะทุกสอสอายาให้ติดใจสังฆะสัตบุรุษเท่ตามปะริโยสะเนในเมื่อแล้วโอตกลงมาล่าอยู่เด้อนี่อาจารย์ขอให้เจ้าผู้ใด๋ซ้าตั้งอะไรจงอาตัยนั้นเอาขึ้นมามาคมอะ <aunque mehr chegoughs> <much Trafagi> <laughs> <laughs> tốt <laughs> <laughs> à thu quá, tốt quá Đây rồi, đây rồi đây. đây. <laughs> านาในสร้างกับผสมปูนละเกียมที่อ่าเอาปูนลงเสาเนาะยกเสาแล้วก็เทปูน,ล,นลงไปอันนั้นในสร้างอะไรไม่เนี่ยช่วยอเหนือช่วยไอ,ยไอห้างเนาะอยู่ใกล้ๆกันเนาะ,อะเออเขาก็คาดเรียกเขามาช่วยเพื่อน<า>เออเพื<า>่อนในสร้างกับบา้านเนาะเป็นยังไงเมื่อคืนเป็น,น,ย,ปนยังไงเมาหนักเมาหนักเพื่อนนี่เด้อ เอาแต่เศร้าเลยบ่อกเออไหวยี่ว่าประสบปูนมิไหวเนาะเออทีมงานเนาะช่วยกันช่วยเหลือกันนี่ก็คู่บาศเป็นสู้เลยเพียงพอแล้วต่อไปก็จะเป็นวิธียกเสาเลย

เข้าไปกับพิธียกเสาละมูซีนี่เอาบอลิกกี้หางหนักนี่เอาบอลว้าวคาดว่าหางหงส์นี่เอาบอลเอาบอลได้สนะเอาบอลงาตากไว้หอยทองเงินทองคำนี่บอลโอ้ยแหละหางนี้สีขึ้นเลยโอยย

เรื่อกงามยามดีเนาะนี่นอกจากเป็นยูทูปสาวสาเอกสาโทรของสาวตัวเราเนาะไม่ว่าจะฟังทางนั้นเนาะขอเฮ็ดจังใดเนาะคล้ายคือกันหรือบ่อเลยเป็นยังไงเนาะถ้าช่วยบอกเบาอ้นเด้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละ,ะถ้ากครอยมากิลิปนีกัอย่าลืมกดไลค์กดชแชร์กดซับสไคร้เนาะอย่าขอตัวไปประสงคูเมเพิ่กันจับ